ลองมะพร้าวเผาไหม ยังร้อนอยู่ปอกไม่ได้ หัวแตกอย่างนี้ก็ไม่เอา ขายไม่ได้แต่กินได้อร่อย เดี๋ยวนี้จะมาพาชมสวนนะครับ สวนของพี่ชายปลูกกล้วย นี่กล้วยหามุกนะครับ กล้วยหามุกเอาไปปิ้งกินอย่างเดียวอร่อยเลย ยังเล็กอยู่นะครับเหลี่ยมยังไม่ลบนะครับ อินทผลัมไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับปลูกไปก่อน 6-7 ปีถึงจะมาลุ้นกันตัวผู้ตัวเมีย <laughs> นี่ชะอม นะรู้ว่าเป็นชะอมนะครับ วันนี้ไม่ได้คั่วกาแฟนะครับวันนี้เข้ามา ปรับแต่งเตาให้รับลมหน่อย เพราะย้ายที่คั่วแล้วก็ ตกหลุม ย้ายที่คั่วแล้วมัน ไม่มีพัดลมเป่าไกล ไกลจากบ้าน ไม่อยากลากสายมา ครับไผ่พวกไผ่สร้างมนไผ่ มะม่วง น้ำดอกไม้ออกดอกแล้ว หอมดอกมะม่วงหอมนะครับ สวนมะพร้าวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ สวนมะพร้าวเกือบ8 ร่องร่องละประมาณสัก 14-15 ต้น เก็บจนหลังเสียแล้วครับตอนนี้ต้องให้เขามาเก็บตอนนี้ลูกละ3 บาทเด้อ ใครซื้อกินลูกละ 25-30 ก็ให้รู้ไว้หน้าสวน3 บาทมะพร้าวน้ำหอม ไม่สวยไม่เอานะครับ3 บาทนี่ต้องสวยๆนะครับ ผิวไม่สวยก็ทิ้งไว้นะครับน้องเก็บมาเผากินนะครับเจ้าของสวนกินของไม่สวยนะครับ เราวาวร้องเป็นเพื่อนครับ เตาเผาเราล่มถึงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองนั่งได้ทั้งวันนะครับ ไอ้วาวไอ้วาว หน้าหนาวไอ้วาวมาหน้าฝนไอ้วาวหาย ครับพาชมรอบๆกันนะครับคั่วเตาถ่าน ก็สนใจยังไงก็ทักทายกันเข้ามาผ่านมาแถว วัดปรีดารามก็แวะเข้ามาทานกาแฟกันได้นะครับ สวัสดีครับ